พร้อมครับ
자, 준비되셨나요?
ท่านองค์ชายที่ 13
자, 황자 앞에 가시 겠
ท่านเพชรอา
읽어주시면.
그, 뭐, 그냥,
네. ไม่เมาเหล้าแล้ว
ไม่เมาเหล้าเร็ว
แต่เรา
แต่เรายังเมารัก
เมา ชอบตรงคำว่ายัง
여 기서 조금 숫자
ครับ
어땠어요?
เป็นไงคะเมื่อกี้โอเคไหมคะ
ถือว่าดีครับไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารักถือว่าเยี่ยม
아까 잘하셨어요. 다시 한번
เก้า
밑에
숫자 합
เฮ้ย เฮ้ยเท่อะ
멋있대요. 약간 멋있는 느낌이래요.
숫자
หัก
한 집, 깃, 사나이.
จิต โอ้บอกได้ตามตรงว่าคุณไม่ธรรมดา
평범한 사람은 아닌 것 같아요.
คุณนี่เก่งภาษาไทยนะเนี่ย
왠 지 이거 읽을 때 그 느낌이
เพราะว่าคุณสามารถเอาภาษาไทยรวบคำได้สุดท้าย
특별 하대요.
ถึงเมาเราเช้า
เช้าเช้า
เช้า
เช้า
เช้าเย่
ถึงเมาเราเช้าไซโก
หายไป
ไฮบาย
หายไป เป็นแบบพระเอกหน่อยหายไปอ่ะ
ฮ่าฮ่า
ย่า
แต่เมา แต่เมาใจ
มอใจย่า
มีบาจำทุกกำกึ่น
ย่า ปรบมือได้แล้วโอ้โห เมาใจ ประจำทุก